สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บังกะโลบนเกาะหมากค่ะ ก่อนเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ รีสอร์ทแห่งนี้ประกอบไปด้วยบังกะโลหลังเล็ก2หลัง บังกะโลหลังใหญ่1หลัง และตัวร้านอาหารพร้อมบาร์อีก1หลังค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบังกะโลหลังเล็กกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บังกะโลหลังเล็กนะคะ มีขนาดพื้นที่ 9.5 คูณ 5 เมตรค่ะ ซึ่งถือว่ากว้างพอสมควรเลยค่ะ ความพิเศษของโครงสร้างบังกะโลทุกหลังที่นี่ คือด้านบนเราจะติดตั้งฉนวนกันความร้อน เพื่อลดความร้อนของแสงอาทิตย์ และทำให้อุณหภูมิในห้องนี้ค่อนข้างเย็นค่ะ ส่วนตัวผนังทั้งหมดนะคะ เราเลือกใช้เป็นอิฐมวลเบาค่ะ ซึ่งมีความแข็งแรงและสามารถต้านทานความร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนของห้องน้ำนะคะ เจ้าของเลือกใช้เป็นชักโครกแบบฝังผนังค่ะ มีหน้าต่างรอบๆนะคะ เพื่อรับแสงสว่างเข้าห้องน้ำได้อย่างเต็มที่ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการแต่งหน้าหรือว่าทำภารกิจในห้องน้ำได้อย่างสบายใจเลยค่ะ มาต่อกันที่บังกะโลหลังใหญ่เลยดีกว่าค่ะ บังกะโลหลังนี้มีขนาดพื้นที่ 12.5 คูณ 10 เมตรค่ะ ห้องที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นห้องโถงค่ะ มีขนาดกว้างและใหญ่ค่ะ สังเกตได้ว่าจะมีประตูบานเลื่อนใหญ่ทั้งสองบานเลยนะคะ ทำให้ตัวบังกะโลดูโล่งและโปร่งสบายค่ะ เดินเข้ามาในตัวห้องนอนหลักนะคะ ในห้องนี้ก็จะมีประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่เหมือนกันค่ะ เปิดประตูบานเลื่อนออกมาเราก็จะพบกับเฉลียงด้านนอกนะคะ สามารถนั่งทำกิจกรรมยามเย็นได้เลยค่ะ ต่อมาเราไปชมในโซนห้องน้ำกันเลยนะคะ และนี่คือบังกะโลบนเกาะหมาก ผลงานการก่อสร้างจากพวกเรา ADS Construction ตราดค่ะ
สามารถติดตามพวกเราได้ทางเพจ Facebook และ YouTube ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอจากพวกเรา ADS ค่ะ อย่าลืมนะคะ มาที่เราจบที่เดียวค่ะ สวัสดีค่ะ